ยินดีด้วยนะคะ วันนี้เงินเข้าแล้วค่ะ มาจริงจ่ายจริงโอนตรงเข้าบัญชี อย่าลืมตรวจสอบเช็ควงเงิน ใครบ้างได้รับสิทธิ์สองกลุ่มนี้ได้เฮทั่วประเทศค่ะเงินเข้าอีกแล้วค่ะ หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับวงเงินต่อคนต่อรายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทเลย การรับสิทธิ์ในครั้งนี้นะคะ ใครบ้างจะได้รับการจ่ายเงิน และติดตามความคืบหน้าค่ะ ในการเดินหน้าโครงการลงทะเบียนนะคะ การรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะสามารถลงทะเบียนทันในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้หรือไม่ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ ก็ยินดีกับคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนที่ได้รับสิทธิประกันสังคม แล้วก็คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงทุกๆท่านในกลุ่มผู้ประกันตนนะคะ มาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้าวันนี้ค่ะ สำนักงานประกันสังคมนะคะ ได้มีการจ่ายเงิน เงินตรงนี้เรียกว่าเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ของทางสำนักงานประกันสังคม หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ สูงสุดอยู่ที่ สาม คนไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือน ซึ่งคุณสมบัติหลักๆค่ะ ก็ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือว่ามาตรา สามสิบเก้าจ่ายเงินสมทบครบ สิบสอง เดือนนะคะ ภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือน แล้วก็ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็เป็นบุตรที่อายุไม่เกิน หก ปีบริบูรณ์ ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมค่ะ ก็จ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้แล้ว เป็นบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ยินดีด้วยค่ะ โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินนะคะ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาแล้วจ่ายจริงโอนจริง ยินดีด้วยเงินเข้าแล้ว สอง กลุ่มนี้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า อย่าลืมไปตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะ จ่ายเงินอย่างต่อเนื่องค่ะ คุณผู้ชมสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ สิบสี่จุดห้า ล้านคน ใช้จ่ายแบบจุกๆ ไม่มีสะดุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทนาน สาม เดือน ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ที่ทางรัฐบาลให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือ ใครใช้สิทธิ์เกินนั้นไม่ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือนะคะ ส่วนใครที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็ลงทะเบียนไว้แล้ว ใช้สิทธิ์ไม่เกินตามที่ทางกระทรวงการคลังรัฐบาลเขากำหนด ก็จะมีการสำรองจ่ายไปยังไฟฟ้าแล้วก็ประปาให้ค่ะ แล้วก็ค่ารถโดยสารประจำทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งหากนำวงเงินมารวมกันนะคะ ในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งมิถุนายน ก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทต่อเดือนเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินอัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนมิถุนายนกันนะคะ วันที่ สิบ มิถุนายนนี้จะเป็นการจ่ายเงินเยียวยา สาม กลุ่มเปราะบาง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ และก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ ตามมาด้วยการจ่ายเงินนะคะ สำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศ เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นเนื่องจากว่าวันที่ สิบห้า ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ จึงต้องเลื่อนจ่ายมาเป็นวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ ส่วนรายการหักของฌาปนกิจอสมอยู่กับหน่วยงานต้นสังกัดด้วยนะคะคุณผู้ชม และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมในส่วนของวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินค่ะสำหรับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีกสองร้อยบาทโอนตรงเข้าบัญชีให้นะคะและในส่วนของโค้งสุดท้ายกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมสำหรับการจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามและมาตราสามสิบเก้าเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามหรือมาตราสามสิบเก้าที่มีการจ่ายเงินสมทบครบสิบสองเดือนภายในระยะเวลาสามสิบหกเดือนต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็บุตรอายุไม่เกินหกปีบริบูรณ์เรียกเงินนี้ว่าเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนอยู่ในระบบประกันสังคม หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งคนก็ถูกโอนตรงในวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะนี่คือตารางการจ่ายเงินทั้งหมดที่นำเรียนมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้แล้ววันนี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงค่ะเงินเข้าแล้วนะคะอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินกันและพรุ่งนี้จ่ายเงินอย่างต่อเนื่องผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนค่ะคุณผู้ชมโอนตรงในส่วนของการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนรูดซื้อสินค้าผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้เลยนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ